ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ก็มีหลายคนเรียกร้องมาให้สอนคลุมผ้าคลุมแบบนี้นะคะ ก็เนี่ยวันนี้ก็จะมาทำคลิปสอนคลุมให้ดูนะคะ ว่าคลุมยังไงถึงจะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองไปทำตามกันดูนะคะ อยากบอกว่ามันคลุมง่ายมาก
ค่ะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ อันดับแรกเราก็เอาผ้าคลุมมาแล้วก็ พับ เข้ามาข้างในนิดนึงนะคะ ให้มันเป็นประมาณนี้ แล้วก็เราจะไว้ให้ข้างหนึ่งสั้นแล้วก็อีกข้างหนึ่งยาวนะคะ ตะกุกตะกักนิดนึงนะเขาเพิ่งทำคลิปจริงจังอะ นี่นะคะ แล้วก็มาติดเข็มไว้แบบนี้ เขาจะใช้เข็มหมุดติดนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้ผ้าเป็นรอยเหมือนเวลาใช้เข็มงองูนะคะ หลังจากติดเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ นี่ เราก็จะดึงฝั่งนี้มา ก็จะแต่งทรงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็อันส่วนนี้เราก็เก็บเก็บไว้ซ่อนไว้ข้างในเสื้อก็ได้นะคะ นี่ก็จะแต่งทรงนิดนึง แล้วก็ใช้เข็มหมุดอีกเช่นเคยนะคะ ติดตรงนี้
A voyage of discovery.
ก็ถือเป็นอันเรียบร้อยนะคะ
This magical holiday season,
ก็แค่นี้เลยไม่มีอะไรเลยนะคะง่ายมาก
we follow in the footsteps of dreamers,
หวังว่าทุกคนจะคุมกันได้นะ คะ
never losing sight of destiny as we embark on a journey of curiosity,
นี่ เรียบร้อย ก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สลามอะลัยกุม
guided by the luminosity of a